สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับพาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคานะครับวันนี้โอ้น้อง อ่าน้อง น้องคนนี้นะครับ สวยจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ อ่าแต่วันนี้นะครับเปิดคู่กันกับคู่ buddy นะครับ อ่าเป็นวัวนะครับ เป็นวัวซึ่งเป็น อ่าวัวคู่ใจของน้องนี่แหละครับ ไปหากินด้วยกันยายอยู่คนเดียวเลี้ยงไม่ไหว อ่าบอกว่า เริ่มจะปวดเข่าปวดขาแล้วนะครับ เอาแล้ววันนี้ก็นะครับอยู่หัวคลิปก็จะมีอ่า ไอ ดี ไลน์ของทางช่องนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับเป็นเป็น ไอ ดี ไลน์ช่อง อ่าฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับคุณยายสักหน่อยนึงนะคุณยายครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
จ้า
คุณยายแนะนำตัวนิดนึงครับ ชื่อ
แม่บุญถมชาวนราชค่ะ
อ่าอยู่ที่หมู่อะไรครับ
หมู่ยี่สิบห้า
หมู่บ้านชื่ออะไร
หมู่บ้านบุ่มหนาม
เออตำบลอำเภอจังหวัด
ตำตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์
ครับผมเบอร์โทรของยายจำได้ไหม อ่าเปิดเลยครับเออเตรียมเตรียมมาแล้วอาจำไม่ค่อยได้เอาเลยครับ
<laughs> ต้องเปิดดู จ้ะ แปดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เออ
<laughs>
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองห้าเจ็ด สี่สามเก้า
ครับคุณยายถมนะครับ
จ้ะ
เอาละ มีชื่อไหมครับน้องเนี่ย
น้องใหม่จ้ะ
ชื่อน้องใหม่นะครับ
จ้ะ
<coughs> น้องใหม่เนี่ยวัดส่วนสูงได้ร้อยสามสิบสองนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นควายสาวน้อยอุ้ยน่าเลี้ยงน่ารักน่าชังจริงครับเดี๋ยวจะให้ดูใบนะครับว่าเป็นลูกของใครครับ นี่ครับเป็นลูกของเสี่ยเบิ้มพันล้านนะครับลูกสาวเสี่ยเบิ้มพันล้านนะครับเนี่ย <coughs> วันที่เกิดนะครับวันที่เกิดก็วันนี้แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับวันที่เกิดก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่นะครับ นับอายุ ได้นะครับ สิบแปดเดือน โอ้ยไม่ใช่ยี่สิบเดือนนะครับปีแปดเดือนนะครับ ปีแปดเดือนหรือยี่สิบเดือนเต็มเปี้ยเลยครับ อ่านี่คือลูกเบิ้มพันล้านนะครับเดี๋ยวจะพาชม อ่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณยาย จะเปิดราคาเท่าไหร่นะครับตัวนี้
สักสิบสาม
สิบสามนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะต่อรองได้เนาะ
จ้ะ จ้ะนิดหน่อย <laughs>
ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับคุณยายเลี้ยงมา กี่ปีแล้วควายตัวเนี้ย
จะพอปีแล้วจ้ะ
จะพอปีแล้ว
อืม
เสี่ยเบิ้มนะครับนี่คือลูกสาวเสี่ยเบิ้มนะครับดูอัตลักษณ์ควายไทยเนี่ยมาครบหมดเลยครับตาแต้มก็มี อ่าปากใหญ่สีขาวนะครับแล้วก็มีมีอ่องนะครับอ่องสองอ่อง
อ๋อตัวนี้
คอหนาอ่ามีจุดรอบคางชัดเจนนะครับหน้าตาสวยมากเลย ใบหูสีขาว อ่านะครับลำคอหน้าอก กว้างนะครับแล้วก็แข้งขานี่ดีครับถุงเท้าชัดเจนเล็บกลมมน อ่าน้องสาวคนนี้สวยจริงๆเลยน่ารักนะครับ อ่าแล้วก็มาที่ทางด้านข้างนะครับคอเนี่ยจะเป็นคอ ปลาหมอนะครับตัน แล้วก็ย่นนะครับคอย่นเนี่ย คอปลาหมอเลยนะครับ อ่าโดยเฉพาะ ขวัญนะครับขวัญหาบเงินหาบทองนะครับมีสองฝั่งแล้วก็ตรงกับขาหน้าเลยนะครับตรงขึ้นไป อ่าขวัญนี้จะทำให้ควายเนี่ยเป็นควายที่มีความเชื่องแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็มาตรงกลางตัวก็มีอีกนะครับเป็นขวัญอันนี้ผมไม่ทราบว่าขวัญอะไรนะครับตรงกลางตัวเป๊ะเลย แล้วก็เลยมาอีกนะครับตรงสวะนะครับตรงสวะเป๊ะเลยครับตกอู่นะครับเนี่ยขวัญตกอู่ แถวด้านด้านข้างด้านนี้นะครับนับเห็นชัดเจนเลยคือ
ทั้งสองข้างเป็นทั้งสองข้าง
คือสามสามขวัญนะครับสามขวัญ เออ แล้ว ตรงแข้งขานี่นะครับ ก็มีกำไลข้อเล็บอยู่ด้านหลังนะครับด้านหน้าก็ถุงเท้าขาว
สวยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ถุงเท้าขาวชัดเจนนะครับ
สวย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 
มีความ มีความหนาดูแล้วนะครับมีความหนาแล้วก็มีความยาวนี่ นะหนาจริงๆอ่ะไปดูทางท้ายกันครับ ท้ายดีมากเลยท้ายเนี่ยยอลูกยอยอยออีหลายอ เออ อยู่เสืออยู่เสือ บ่ได้เฮ็ดอีหยังดอก
ไม่เรียนอย่างหรอกลูก
เออ
อู้ไม่ดีว่ะ
ยอ ท้ายสวยจริงๆครับ อ่าหางไม่ดอก <coughs> หางไม่ดอกพวงหางใหญ่ยออีหลายอยอยอ
อย่าอย่าอย่าไม่
เออยอลูกยอยอ
ย่าน มันบ่ค่อยมีคนมาไก่มัน
โอ้เขาตื่นผมแล้ว
อืม
เขาเห็นผมหน้าตาดีให้จังไรกับบ่ฮู้
ไม่
แน่ผู้สาวเนาะเห็นผู้บ่าวก็สิ
<laughs>
ตื่นตัว
ไม่
<laughs> โอ้ยเนาะบอกยังก็ได้เออ
ตื่นผู้บ่าว <laughs> ว่ามันบ่เคยมีคนมาหามัน
นะครับแล้วก็ ฝั่งเออฝั่งทางนี้นะครับ ขวัญหาบเงินหาบทองเนี่ยคู่กันห่างกันประมาณสักไม่ถึงคืบนะครับ คู่กันชัดเจนมากนะครับอยู่ตรงขาหน้าเลยนะครับแล้วก็ อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ อ่าตกอูเป๊ะเหมือนกันเลยครับ <coughs> ท่านผู้ชมครับขวัญตกอูสองฝั่งนะครับขวัญตกอูสองฝั่งทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ไม่
เอ่อแล้วก็ด้านนี้ขวัญเนี่ยจะมีสามจุดเหมือนกันกับด้านโน้นนะ แต่ด้านนู้นจะอยู่กลางตัวแต่ด้านนี้จะมารวมกันอยู่ฝั่งข้างหน้านี้นะครับสองอันเลย แล้วตรงหูนะครับผมสังเกตเห็นทัดมาลาอยู่ข้างหนึ่งนะข้างโน้นไม่มีมีมีข้างซ้ายนะครับทัดมาลา อ่าตรงโคนหูนะครับ เนี่ยแข้งขา เล็บดีครับเล็บดี อ่า หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับ นี่คือลูกสาวของเสี่ยเบิ้มพันล้านนะครับ อายุ ยี่สิบเดือนนะครับท่านผู้ชมครับอืม อายุยี่สิบเดือนส่วนสูงร้อยสามสิบสองนะครับ ทางท้ายนี่ดีมากเลยท้ายเขาเนี่ยโอ้ยท้ายมะนาวตัดแล้วตัดลึกด้วยนะครับเป็นแผ่นกระดาน เหมือนมมองดูเหมือนเป็นแผ่นกระดาน อ่า
ไหม
ตัดลึกจริงๆนะครับบางตัวก็เป็นมะนาวตัดแต่ตัดสั้นๆนะครับหักไวหักลงไวๆแต่อันนี้ตัดยาวนะครับเนาะ ตัดลึกถ้าท้ายลึกท้ายสวยอย่างเงี้ยโอ้น่าสนใจครับแม่นี้พวงหางใหญ่นะครับพวงหางใหญ่หางไม่ดอก
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
อ่าแล้วไปดูตะคุยด้านหน้านะครับตะคุยด้านหน้าเนี่ยเรามอง เรามองไปทางด้านหน้าเนี่ยตะคุยเขาจะหนา ยออีหลายอเออ ให้เบื้องหน้าเนี่ย เออ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ตะคุยหนาปึกเลยนะครับ ดูแผ่นหลัง แผ่นเป็นแพรกระดานครับ
ไม่
เออ เออ ตะคุยหนาครับหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับสำหรับน้องใหม่ เป็นลูกสาวของเสี่ยเบิ้มพันล้านครับน่าสนใจครับท่านผู้ชมครับ อ่า ยายขายแบบ แบบไม่อยากขายเลยอ่ะนี่เพราะว่ารักมากผูกพันมากแต่ว่า อยู่คนเดียวไปเลี้ยงไม่ไหว เดี๋ยว จะพาท่านผู้ชมไปชมวัวเนาะ คู่ใจของเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันไปให้กินด้วยกันใช่ไหม
เจ็บด้วยกัน
เออไปไปยายไป
ถ้าตัวนี้ไปตัวนั้นต้องไป
เออ
ท้องตัวตัวนี้อยากแขนแขนในจักหน่อย
อ๋อชื่ออะไรนะเนี่ย
หืม
ชื่ออะไรนะ
คือท้อง
ทอง
ท้อง
เออน้องทองนี่คืองัววัวพันธุ์ซาโลเล่นะครับ อายุเท่าไหร่ครับยาย
เท่าไหร่วะเมื่อกี้นี้
สิบเดือนใช่ไหม
สิบเดือน
เออสิบเดือนนะครับซาโลเล่ตัวนี้ แปลกเนาะวัวสิบเดือนกับควาย วัว ค่อนข้างจะโตไวกว่าเนาะ
จ้ะ
เออ เอาไม่อย่างคืองึกงึกงักงักอยู่เลยนี่คือบ่โลก มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
ลุกขึ้น
มันบ่ทันได้บ่คือยังไง
ท้องลุกขึ้นลูก
คือบ่ทันได้ถอนงึกงึกงักงักอยู่แหม สิลุกก็บ่ลุกเอาลุกทำไมล่ะ
ลุกไหมลูกละลุกลุก
<laughs>
มามา
เออ
มาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นมา
เป็นเพศเมียนะครับท่านผู้ชมครับ
มาลุกขึ้น
ยายก็จะบอกว่าขายขายไปกับด้วยกันนี่แหละถ้ายกก็ยกได้นะครับแต่เราจะบอกราคาแยกก่อนคุณยายบอกราคาเท่าไหร่นะเนี่ย
ลุกลุก สี่หมื่น
สี่หมื่นนะครับท่านผู้ชมครับสี่หมื่นบาท นี่คือวัวซาโลเล่นะครับอ้วนนะครับแล้วก็ยาวแต่เขายังไม่ลุก เออ เล่นตัวหลายตัวไป หน้า วัวพันธุ์นี้เห็นบอกว่าจะไม่มีเขาเขาจะไม่ขึ้นเลย
ลุก
อ่าลุกลุกอีหลาลุกเออ โอ้ยนี่ ครับ ยาว
ทอง
อืม เดี๋ยวคุณยายไปจับจับตรงหน้าไว้ได้เออจับหน้าไว้นะผมจะถ่ายทางนี้ เนี่ยครับ มีวัวหนึ่งตัวนะครับมีควายหนึ่งตัว ยายบอกว่าจะขายคู่กัน อ่าถ้าท่านไหนอยากจะเลี้ยงทั้งวัวทั้งควายร่วมกันก็นี่แหละครับได้ทั้งน้องใหม่ซึ่งเป็นลูกของเบิ้มนะครับ
อันนี้ทอง
แต่สำหรับเจ้าน้องทองเนี่ยเป็นเพศเมียนะครับแล้วก็อายุสิบเดือนเป็นพันธุ์ซาโรเล่ซึ่งซื้อมาจากราชบุรี อ่าทางราชบุรีก็ขึ้นชื่อนะครับดงนั้นคือดงวัวพันธุ์ อ่าสายพันธุ์วัวนะครับ แต่เรื่องสายพันธุ์วัวเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็น ร้อยยังไงนะครับก็ให้ท่านผู้เชี่ยวชาญก็ลอง อ่าคอมเมนต์ดูนะครับค่อนข้างยาว นะครับแล้วก็ลำคอนี่โอ้โหหนาแบบชนิดที่ว่า หนามากเลยอะแล้วก็ยาวค่อนข้างยาว เออ เป็นเพศเมียครับเป็นเพศเมีย เชื่องไหมคุณยาย
เชื่อง
เออผมว่าน่าจะเชื่องนะแต่ปกติวัวสายพันธุ์เนี้ยนะ มันจะไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะแต่ถ้าถ้ามันเชื่องนี้ก็น่ารักนะ
อย่างนี้ไม่เป็นไร
มันจะออก อ่าซนๆหน่อยวัวพันธุ์นี้ถ้าเป็นพันธุ์เลือดร้อยบางคนบอกว่าอ่าเลือดร้อยที่เขานำเข้ามาเนี่ย โอ้โหมันอย่างยาวเลยนะมันยาวแบบ ยาวมากเลยนะ
นี่ก็ตากแดดไม่ได้นะเนี่ยโดนแดดไม่ได้นะ
อันนี้ก็ไม่แน่นะผมว่าถ้าโตเต็มที่มันน่าจะได้ยาวเหมือนกันนะเนี่ย อ่าท่านผู้ชมที่ดูวัวเป็นนะครับก็นี่แหละครับพันธุ์ซาโลเล่ อ่าตอนนี้อายุ
สิบเดือน
สิบเดือนแล้วนะครับนี่ เออ สี่หมื่นบาทเนาะใช่ไหม
จ้ะ จ้ะสี่หมื่น
เออสี่หมื่นบาทนะครับท่านผู้ชมครับอ้าวทีนี้ถ้าจะขายยกพร้อมกันเลยเนี่ยคุณยายบอกเท่าไหร่นะ
บอกเจ็ดหมื่นนั่นแหละ
เอาเอาเจ็ดหมื่นโอ้มาลดเร็วเร็วแต่นอกไปเนาะ
เออแสนเจ็ด <laughs> พูดผิดพูดผิดจ้ะพูดผิด
เออโอ้
แสนเจ็ดจ้ะ
เอา แสนเจ็ดนะครับ
จ้ะ
ทั้งวัวทั้งควาย แล้วก็ถ้ายกรวมเลยก็หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับต่อรองได้เนาะ
จ้ะ
ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับคุณยายบอกว่าต่อรองได้นิดหน่อย เออ
ชอบ
ชื่อทองเนาะ
จ้ะ
ชื่อน้องทองนะครับ อายุสิบเดือนเองเนี่ย
อาบน้ำให้ด้วยนะเนี่ย
อืมปกติวัวเนี่ยอายุเท่าไหร่เขาทับอ่ะ
ก็ไม่รู้นะ
<laughs>
<laughs>
เออ
เขาว่าวัวมันทับเร็วนะ
อ่ะ ใช่ไหม
จ้ะ
อืม นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ คุณยายบอกว่าขายยกก็ยกนะครับหรือจะแยกก็ได้เออ ขายไม่ได้ก็เลี้ยงไปอย่างนี้แหละจริงๆแล้วก็รักไหมรักทั้งคู่อะเนาะ
รักรักมากเลย <laughs>
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดูน้องน้องใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ นี่นะครับ น้องใหม่นี่ ผมว่า ผู้ใดมีเงินก็มาเอาซะ อัน เราซื้อเถอะ งามครับ งาม เบิ่งง่าย เออ ขวัญมงคลถูกโฉลกก็เต็มตัวอยู่เนี่ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวัญตกอู่ทั้งสองฝั่งเลย ตกเป๊ะเลยนะครับ ตกเป๊ะเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ หางยาวแล้วก็พวงหางใหญ่นะครับ แล้วก็ อ่า มีความเชื่องนะครับนั่น อืม เพิ่นถึงย่างมาหาผู้บ่าวก็ยังวะ เห็นผู้บ่าวว่าได้เด้นี่ สั่นล่ะ <laughs> เออ <coughs> พุ่นล่ะบ่เป็นธรรมดาที่ผู้บ่าวก็ได้หน้าตากับโอ้ยเป็นตาควายย่างนำอยู่เด้ อืม ท่านผู้ชมครับ ขอใช้พื้นที่สักนิดหนึ่งนะครับ นี่คือ เจ ที Smart Buff นะครับ ตัวนี้นะครับ สีฟ้านี่เป็นสูตรพ่อพันธุ์นะครับ เป็นสูตรพ่อพันธุ์สำหรับพ่อพันธุ์ที่คุมฝูงนะครับ อ่า บำรุงน้ำเชื้อบำรุงสเปิร์มนะครับ แล้วก็พ่อพันธุ์ตัวไหนที่คุมฝูงเนี่ย ทับวันหนึ่งหลายๆตัวนะครับ แล้วก็จะทำให้ อ่า กล้ามเนื้อไม่ยุบ ไม่ผอม ไม่ซูบ ไม่โทรมนะครับ นี่คือสูตรพ่อพันธุ์ อ่า กินแล้วก็จะช่วยในเรื่องของ อ่า การผสมพันธุ์มี ประสิทธิภาพนะครับ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรควายวัยรุ่นนะครับ สูตรเหลืองๆนี่นะครับ กระปุกเหลืองๆนี่เป็นสูตรควายวัยรุ่นนะครับ ช่วยในเรื่องระเบิดโครงสร้าง ทำให้โครงสร้างใหญ่ แล้วก็ อ่า เจริญเติบโตได้ อ่า ดีกว่าปกตินะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องการ อ่า กินอาหารนะครับ เจริญอาหารดี มีระบบขับถ่ายที่สมบูรณ์แบบนะครับ อ่า ทำให้เชื้อดี อ่า อยู่ในร่างกายเนี่ย คงเชื้อดีไว้ แล้วก็เชื้อร้ายเนี่ยขับออกนะครับ สำหรับควายที่มีความซูบผอมหรืออะไรเนี่ย ถ้ากินสูตรนี้เข้าไปแล้วเนี่ย ทำให้ควายเจริญเติบโตได้ไวนะครับ สำหรับควายวัยรุ่นกินได้ตั้งแต่ยานมยันสามขวบนะครับ สูตรนี้ครับ แม่พันธุ์นะครับ สูตรแม่พันธุ์คือสูตรสีชมพูนี่นะครับ อ่า เริ่มตั้งแต่แม่พันธุ์ที่ผสมพันธุ์ท้องในลูกอ่อนๆก็กินได้นะครับ อ่า หลังจาก กินเข้าไปแล้วเนี่ย บำรุงลูกในครรภ์ด้วย แล้วก็ป้องกันการแท้ง อ่า การแท้งนะครับ อ่า ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ลูกในครรภ์เจริญเติบโต แล้วก็บำรุงน้ำนม อ่า บำรุงน้ำนมในกับในตัวแม่ด้วย ลูกเกิดมาเนี่ยก็จะได้กินน้ำนมที่มีคุณภาพนะครับ อ่า สำหรับสูตรนี้ แล้วอีกเรื่องนึงนะครับ สำหรับแม่พันธุ์ที่ทับไม่ค่อยติดนะครับ ทับไม่ค่อยติด แล้วก็ อ่าขึ้นสัตว์ยากนะครับกินสูตรนี้เข้าไปนะครับทำให้แม่พันธุ์นี้ ขึ้นสัตว์ง่ายนะครับ ตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูบำรุงระบบสืบพันธุ์อ่าอยู่ในตัวของแม่นะครับทำให้แม่เนี่ยขึ้นสัตว์ได้เร็วแล้วก็ทับติดง่ายนะครับนี่ตัวนี้คือตัวฟื้นฟูนะครับขายดีจริงๆครับสำหรับสูตรนี้ เรียกว่าสูตรควายแซบนี่ครับ คุณสมบัติเด่นนะครับสูตรควายแซบสูตรรวมครับสูตรพิเศษตัวนี้กินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับกินได้ทุกเพศทุกวัยอ่าตั้งแต่ควายเล็กถึงควายตัวโตนะครับกินได้หมดเลยนะครับตัวผู้ตัวเมีย ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ อ่า แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับแปดร้อยเก้าสิบบาท อัตราการใช้ก็คือสี่ช้อนต่อน้ำห้าสิบลิตรนะครับตัวนี้ครับ อ่าแล้วก็สูตรสูตรพวกนี้นะครับสำหรับสูตรเฉพาะนะครับสามสูตรนี้นะครับ อ่าสองช้อนต่อน้ำสามสิบลิตรนะครับราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาท ถ้าท่านผู้ชมซื้อครบสามกระปุกนะครับ จะแถมเสื้อยืดหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ฟรีค่าส่งทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเจทีสมาร์ทบับครับ หนาครับหนาตะคุยคอหนาครับ หนาปึ๊กเลยดูด้านนี้นะ อ่าไหล่หน้าไหล่หลังนี่น่าเกือบเท่ากันเลยนะครับ เขาเพิ่งอายุเท่านี้เอง อ่าส่วนสูงเนี่ย ดูแล้วเนี่ยควายแม่นี้ ผมว่าถ้าไม่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบก็น่าจะอยู่ที่สามแปดสามเก้านะครับ ตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบสองอยู่ครับ แต่เป็นลูกของเสี่ยเบิ้มเนี่ย อ่าเรามองไปข้างหน้าว่า เราจะพัฒนาเอาพ่อในมาเข้ากับเขา ผมว่าน่าจะ เป็นควายแม่หนึ่งที่จะ อ่า พัฒนาแล้วก็จะส่งลูกได้สวยนะครับควาย อ่าสำหรับควายแม่นี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ อ่าฝ่ายชาแนลชัยมงคลนะครับก็ ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ ยายสวัสดีครับผม